ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ 29 นะคะ สัปดาห์ที่ 24 ถึง 27 กรกฎาคมนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีลูกค้าทั้งหมดนะคะ 4 บริษัทค่ะ ก็ จะมี BTY Asset King Power นะคะ แล้วก็ MI เป็น Agency นะคะ แล้วก็ Fifth Development นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่นะคะที่ รอการปิดการขายอยู่นะคะ ลูกค้าก็ยังไม่สนใจนะคะ แล้วก็รอว่าการตลาด ในด้านออนไลน์เขาจะมีสนใจไหมนะคะ ก็คือไปนำเสนอไปก่อนนะคะ ในตัว Q Cellular นะคะ ซึ่งหลังจากที่รับนโยบายจากพี่ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ หนิงก็ได้มีประชุมแจ้งนโยบายกับทางน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างมีปัญหา มีคำถามค่อนข้างหลายคำถามเหมือนกันในเรื่องของ ค่าเดินทางจะเหมือนเดิมไหม ถ้าต่อวันเนี่ย4บริษัทก็คือต้อง 1,000 ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราให้บริษัทละ 250 นะคะนี่ก็แจ้งน้องไปแล้วว่า ตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องสวัสดิการต่างๆนะคะ ซึ่งเพิ่มมาแค่ว่าเราต้อง มีการพบปะลูกค้ามากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มยอดขายนะคะ ตอนนี้ก็ได้แจ้งน้องไปแล้วว่าค่าเดินทางเหมือนเดิม แล้วก็ถ้า มีเหตุให้ต้องไปคุยกับลูกค้าที่สตาร์บัคหรืออะไร ถ้ามี สั่งให้ลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยก็นำบิลมาเบิกได้ ตอนนี้ก็ได้แจ้งกับทางปุ้ยให้ทราบแล้วนะคะ ว่ามันอาจจะมีกรณีนี้เกิดขึ้น แล้วก็เรื่องที่ไม่กำหนดเวลาในการพบในการเข้าออฟฟิศของ Marketing นะคะเนี่ยก็ได้แจ้งทางพี่เนทให้ทราบแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการทดลองในการทำงานแบบนี้นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ก็ได้แจ้งพี่เนทกับปุ้ยให้ทราบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติ มีการประชุมนะคะ ซึ่งหนิงก็จะมีนัด ประชุมทุกวันพุธนะคะ ก็หลังจากที่น้องๆออกไปพบลูกค้าแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีนัด meeting กันนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่า เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ระหว่างที่เราไปพบลูกค้ามีปัญหาอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะเข้ามาออฟฟิศก็มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเอกสารกันอยู่นะคะ เพราะว่าทุกคนต้องเร่ง ทำตามนโยบายนะคะ อันนี้ก็คือได้แจ้งน้องๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เริ่มจันทร์หน้าได้เลยนะคะ ก็แจ้งน้องๆไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้พี่กอบกับพี่ต่อทราบอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ